ครับคลิปนี้นะครับผมก็นะครับมาเล่นตัวพี่ท็อปวันนะครับผมถามว่าทำไมถึงมาเล่นตัวพี่ท็อปวันนะครับใครที่ดูผมไลฟ์สดใน TikTok ช่วงนี้ก็จะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเล่นตัวพี่ท็อปวัน ทุกวันเลย <laughs> ช่วงนี้ทุกวันเลยนะครับผมนะก็คือแบบพี่เขาไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็คือขอมาเล่นแล้วกันเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมันก็แบบไม่มี buff ไงเวลาเล่นซองเวลาสับ snipe อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยคล่องไม้คล่องมือเท่าไหร่นะครับคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะไปเล่นซองซอมบี้ถาวรขำๆแล้วกันนะจริงๆนะซองซอมบี้นะมันมี3กระบอกเนาะที่มันถาวรในเกมนะครับผมก็คือมันมีตัวหนึ่งอะตัวที่แบบว่าจากงานเกม PBIC 2023 มั้ง สุ่มแจก50 คนนะครับ50 คนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ และ2ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องสุ่มเอาเท่านั้นนะครับผมซึ่งผมเคยสุ่มแล้วนะครับใครที่ติดตามการสุ่มซองซอมบี้ถาวรผมก็จะรู้ดีนะครับว่าผมแม่งเกลือหมดเลยนะครับเกลือคือแบบไม่ได้สักอย่างเลยนะครับไม่ได้สักกระบอกเลยแต่ว่าพี่ทวันคือได้2กระบอกเลยนะครับ คลิปนี้ก็เลยอยากมาเล่นขำๆนะครับก็ไม่มีอะไรคลิปนี้เล่นขำๆนะผมย้ำไว้ก่อนคลิปนี้เล่นขำๆมันอาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ก็อย่างที่บอกเล่นขำๆครับผม เบเล่นะครับผมจะใช้เบเล่นะครับเบเล่สับไวนี้เป็นมันเหมือนเบเล่ฟ้าเลยนะครับแต่แค่แตกต่างกันแค่สีแค่นั้นเองนะครับผม ใส่กระสุนไวนะครับสับไวนั่นเองนะครับ ไอเทมประมาณนี้นะครับผมนะเป็นไอเทมที่ตัวพี่ทวันเขา มีไว้อยู่แล้วนะครับเปิดใช้ไว้อยู่แล้วนะครับ ฉายาจะเล่นเป็นฉายานี้ละกันนะครับผมเพราะช่วงนี้ผมรู้สึกว่า ชอบแบบความเร็วเคลื่อนที่นะแบบชอบแบบวิ่งไวๆเดินไวๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปหาห้องลุยกันดีกว่าครับผมไปครับโอ้ยโอ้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 ยมีสับว่าว นะครับคนต่อไปก็คงต้องเป็นผมนั่นแหละครับที่สับว่าวนะครับ เกมนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะครับก็แค่อยากเล่นซองซอมบี้ถาวรเฉยๆในตัวพี่ท็อปวันนะครับ <laughs> ตัวเองสุ่มไม่ได้ไงก็อยากเล่นเฉยๆอ่ะ แต่ถามว่าอยากได้เข้าตัวผมเองไหมตัวต๊ะลูกซองควงก็อยากอยู่นะครับ แต่ว่าแบบไม่อยากทุ่มเทอะไรมากมายเพราะสุ่มทีไรก็เกลือทุกทีอ่ะ แต่สวยนะลายนะผมชอบ เพื่อนโดนแล้วครับ โอ้โห ว้ายนักตับเลย อุ้ย น่า โอเคเหลือตัวเดียว อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าทำอย่างนี้เด้ออย่าทำอย่างนี้เด้อ นะครับเนี่ยแหละความเขาเรียกไง ความต่างของเจ้าซองซอมบี้กับเจ้า มันชื่ออะไรวะ ซองควงนะครับนี่แหละมันยิงแรงนะครับผมมันยิงแรงมากเลย ซอมบี้เนี่ย แต่จริงๆอ่ะอยากให้ซองควงนี่ปรับใหม่นะ อยากเป็นแบบซีรีส์เลคาโมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ้ย อะ นี่ นะ ไม่ว่าจะเป็น ซองซอมบี้ หรือซองครัวนะครับจะเจอธนูระยะไกลก็นะไม่รอดูดีหนึ่งนัดนอนแน่นอนเนี่ยครับก็ดู นี่ สวยเฮ้ยปิงไหนวะน่ะอ๋อปิงตรงนี้ เฮ้ยนี่มันคิงดากอน จริงๆเห็นสักพักหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> แต่เราเล่นกันอยู่อะเอ้าเรียบร้อยโอ้โห นะครับ เอเซลานเข้าหัวไปเต็มๆเดี๋ยวเปลี่ยนซองซอมบี้หน่อยสิเราไม่ได้มีแค่กระบอกเดียวเนี่ย นี่ครับ ตัวถาวรอีกหนึ่งตัวเนี่ยตัว basic เนี่ย นี่เดี๋ยวดูนะครับ อ๋อตูดแตกบอกเลย นะครับเป็นการนั่งที่นะครับ ถูกใจเลยนะครับสำหรับสายซองนะครับที่สามารถเข้าหลังได้นะครับเพราะมันจะโดนเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยพี่จ๋านะฮะ ไป <laughs> อะไรวะเฮ้ย เกินไม่ได้เลยไม่ได้เลยดันไปแล้วโดนยิงเข้าไป headshot you know แบบนี้คือผมไม่ได้เลยเนี่ยแม่ ไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเมื่อกี้ มัวแต่เอาธนูจะยิงเขาด้วยแหละประเด็น ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ดันนะแต่ว่าเขามีฝีมือนะ ต้องระวังนะครับอันนี้ต้องระวัง โอ้โหเมื่อกี้นัดเดียวเลยนะซองซอมบี้ครับ โอ้โหตัวถาวรครับคนดู สุดยอดป่ะ สุดจีเลยพี่จ๋านะครับมา นี่ไง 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 นี่ไงหลังฉันก็โดนหลังฉันก็โดน หลังฉันก็โดน
Headshot. Chain killer.
สับโอ้สับว่าวของจริงของจริง โอ้สับว่าวเมื่อกี้สับว่าวจริงคือจังหวะมันแบบมันปั๊มยาพอดีอะคนดู โอ้โห วางระเบิดนี่ผมจะหาเล่นเลยจริงๆ <laughs> กลัวคนดูเบื่อไงเลยเล่นแบบวางระเบิดแล้วผมก็เอาจริงผมก็เบื่อแบบว่าไอ้ที่ตัวเองแบบเล่นเดธแมทให้คนดูดูอย่างเดียวมันก็มันบ่ได้ป่ะมันก็ต้องเริ่มที่แบบ วางระเบิดบ้างอะไรเงี้ยเปิดมา deathmatch อย่างเดียวเลยเงี้ยมัน มีแต่ภาพเดิมๆนะครับแหมติดอ่างทำไมก็ไม่รู้นะครับ ติดอ่างเลยครับเพื่อนเพื่อนตุยกันเป็นว่าเล่นเลยตอนนี้ รอ
Double kill. Headshot.
นั่นเอง
Chain killer. Chain killer. Blue team win.
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ จะมาชิดมุมอย่างนี้ไม่ได้ใจเสียวเลยเมื่อกี้เหวอเลย นึกว่าจะโดนแบบปึ้ง headshot แล้ว ผมนึกว่าเขายืนแบบดักรอนะครับ โหถ้าโดนแบบโดนดักรอนี่คือแบบมีโอกาสมากเลยนะที่เราจะโดนกับแบบนัดเดียวนะครับแบบ one shot one kill เลยทีเดียวนะเมื่อกี้ โอ้โห <laughs> ไปครับผมมาลุยกันต่อนะครับ รอ มีไหม ไม่มี เฮ้ยกิงนักก้อนเหรอเฮ้ยไม่โอ้ จบแล้ว กองกำลังพิเศษกูจบกัน นะครับเพื่อนผมไปแล้วนะครับตอนนี้เขาน่าจะไลฟ์อยู่แหละ น่าจะเจอผมพอดี หนึ่งนัดดิ รอแล้วสุหล่อเย้ ใจเย็นใจเย็น โอ้อยากดันออกมานะ กลัวแหกตัวหัวแตกไง ชิบหายแล้วเพื่อนช่วยหน่อย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว my god ไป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  เฮ้ยหน้าเด้ง เฮ้ย
Okay, let's go.
น่าจะเจ็บแล้วนะผมว่า
Double kill.
โอ้โหยังกระโปนล็อก โอ้โหยังกระโปนล็อก โอ้โห ยังกระโปนล็อกหัวแม่ แต่เมื่อกี้คือได้ยินเสียงครับผม นะเมื่อกี้คือได้ยินเสียงครับเสียงชัดเจนมาก โอ้ทีม เฮ้ย what ไม่ล่วงได้ยังไงครับสุดหล่อเข้าบีครับ โอ้โหนึกว่า โดนไม่ โดนไม่เจ็บเลยเหรอคือผมยิงโดนไปขนาดนั้นนะ คือยิงโดนไม่ใช่หรอ <laughs> เจออะไรคือเจอของใหม่ อะไรคือเจอของใหม่ครับ มันพิมพ์ทีมไงนะเกมนี้ อะไรวะนะ <laughs> แหมคนเราก็ต้องมีการหลงลืมกันบ้างเป็นธรรมดา <coughs> ลืมซะแล้วว่าทีมพิมพ์ยังไง ตอนนี้น่าจะแท่นเอครับ โอ้โหแต่เพื่อนเรา แต่เพื่อนเรายัง ยอดเลยว่ะ โอ้ดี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  นะครับแหมมันเลยครับผม <laughs> เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมต้องเล่นเดนแมท เนี่ยแหละเล่นซองมันต้องแบบ มันต้องได้ยิงยาวๆ โอ้โหสุดหมดก่อน โอ้โหโดนครับโดน โดนครับโดนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนซองซอมบี้บ้างโอ้โหเล่นซองตัวนี้เยอะแล้วนะครับ ชิบหาย โอ้ ปาระเบิดกูเนี่ยโอ้ย โอ้ โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ มีสเต็ปมีชั้นเชิงเอาว่ะ นะครับ เบิดไป เบิดไป เอ้ยอยู่บ้านก็นะอยู่บ้านก็เสียวนะ ยืนบ้านก็เสียวได้นะครับคนดูแต่ห้องนี้ระเบิดจะจัง <laughs> ระเบิดเยอะมาก โอ้โหนั่นไง พูดปุ๊บนี่หย่อนมาเลยนะแหม ก็แค่พากันนะครับทุกคน นั่นครับสิครับ ตัวพิษ ยันเบิร์ดมา กระสุนจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โห สุดหมดแล้วสุดหมดแล้วนะครับสุดหมดแล้ว โอ้โหเกมจบก่อนครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าถ้าเกมไม่จบนี่ผมจะรอดหรือเปล่านะครับแต่ดูจากสถานการณ์นี่แหมเมื่อกี้ไม่น่ารอดโอ้โหไปหมดเลยไว้ฝั่งตรงข้าม <laughs> เฮ้ยไปหมดเลยว่ะโอ้ไม่อยู่กันก่อนแล้วพี่แม่เอ้ยเขาพิมพ์ว่าอะไรคนดูครับ ดูให้หน่อยครับเขาพิมพ์ว่าอะไรครับ มายิงชิวๆแล้วกันเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าเขาพิมพ์มาว่าอะไรนะครับแต่มันมีคำว่าไทยอยู่นะ แม่ยิงจนชาวต่างชาตินี่ถึงกับกระซิบมาเลยทีเดียวนะครับ คุยกันต่อครับผม ซองซอมเบ้นะครับ เอาลายน้ำเงินหน่อยสิ ลายเขียวๆเนี่ย นะแต่ว่าผมชอบลายนี้มากกว่านะ แต่จะพยายามเล่นให้แบบ มันแบบ เท่าๆกันน่ะ ซองซอมบี้มันมีทั้งสองกระบอกแต่ถ้าเอาจริงๆเล่นแบบจริงๆจังๆนะซองซอมบี้นะสำหรับส่วนตัวผมอะไม่หยิบซอง12นัดมาเลยหรอก แต่12นัด มันก็โอเคแล้วนะมันก็โอเคแล้ว แต่ว่าแบบ เฮ้ย คนเมื่อกี้ป่ะ ว้าวแล้วจะตอบยังไงวะเนี่ย <laughs> ผมอังกฤษไม่เป็นโอ้ตายเลย ไม่มี skill ในการคุยกับชาวต่างชาติ สงสัยต้องหาล่ามมาเล่นด้วยแล้วนะครับ เจ็บครับ เดี๋ยวเราหายไปก่อนแล้วกัน แล้วเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ <laughs> นั่นไง เราก็เก่งอังกฤษเหลือเกินเก่งอังกฤษเหลือเกินเก่งจนคุยไม่ได้เนี่ยคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง อุ้ยเขาบอกเขาว่าเขาติดตามเหรอใช่ไหม ขอบคุณครับแม่ แตงเขียนไงว่าเขียนอย่างนี้ป่ะ อันนี้ เราก็ไม่รู้ไง ว่าเราจะตอบเขายังไงเราก็ได้แต่ yes no okay เท่านั้นเลยครับ <laughs> ฝั่งตรงข้ามเป็นลูกซองนี่ไงมีลูกซองเหรอมีลูกซองก็โดนเด็ เจ็บครับของขวาตรงนู้นเจ็บ เรียบร้อยครับผมยืนเฉยๆก็ซอยได้นะครับ ล่วงครับผมไปครับโหมันเจ็บมากเลยอ่ะ เอาเขาพิมพ์ขำฮาเอาคนไทยด้วยว่ะเฮ้ย <laughs> คนไทยปะเนี่ย ส่วนมากคนไทยขำอย่างนี้ชาวต่างชาติไม่ค่อยเห็น หรือว่าชาวต่างชาติก็หันใช้แบบนี้แล้วว่าคนดู เรียบร้อยครับผมล่วงไปอีกหนึ่งครับ ล่วงไปอีกหนึ่งครับ อยู่รถไฟครับผมยิงชิวๆยาวๆ เอาติดเพื่อนอีก ติดเพื่อน ติดเพื่อนไม่ดีเลยต้องกลับบ้านบ้างนะรู้เปล่า จะกลับบ้านดึกด้วย เล่นอะไรวะเนี่ย โอ้โหกระสุนจะหมดแล้วครับ เหลือ5 นัดนะครับ เรียบร้อยครับผมกระสุนหมดเอาทิ้งปืนไม่ได้เว้ยไอ้ยคุณดูผมทิ้งปืนไม่ได้ปะนี่ ตั้งค่าเลยหรือเปล่า กูรู้แล้วทิ้งปืนไม่ได้เนี่ย แม่งหักไม่มีเสียง โอเคคนดูก็ตามนั่นแหละครับแม่หลุดไปจนได้นะครับก็ว่าทำไมเป็นทิ้งปืนไม่ได้บ้างอ๋อให้คำตอบกันแบบนี้นี่เองนะครับผมสงสัยซองซอมบี้ของตัวพี่ท็อปวันนะครับสงสัยมันจะแรงเกินนะคนดูสงสัยมันจะเจ๋งเกินดีเกินนะครับ ก็ไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.